ครับเป็นปืนลงมาไม่ปืนครับ ผู้ใหญ่หวาน จับกัน
เส้นนี้ของใคร
โอ้ดาวไปเจอกันนู่น
เป็นน้ำนี่ไม่ผม
ข้าในนู่นเลยมั้ง
น้ำนั่นน่ะต้มมาเร็ว
พวกอะไรเยอะมันเลยนะในห้อง
ตัวนี้ไหวไม่ได้ แล้วเป็นไงรุมแล้วเป็นไง
ไม่ได้เป็นพี่เขาก็ให้ผมมานั่งตรงนี้ไม่รู้ทำไม
แล้วมึงต้องรับผิดชอบแล้วมึงบอกแล้วมึงรับผิดชอบแต่ผู้เดียว
ไว้ใต้โบสถ์ ส่วนมากจะไว้ใต้โบสถ์เลย
แต่ตอนนี้มันอยู่ในบ้าน
ไม่มีแน่นะเดี๋ยวตัวเดียวเจอมึงเจอกับผม
เหนื่อยกับแม่มึนนี่
เล่นบ่อย บ่อย
ทุกวันเลยเข้ามาทุ่มตกเทเลยรถกิ่งไอ้เดียว
ยังไง
ต้องพามันไปโคน
เดี๋ยวไม่เรียกคนเนี่ยแล้วรถมันอยู่เนี่ย
รถมันอยู่นี่รถมันอยู่นี่เลยคนลกคนเอา
มันเลยนี่นะ ยังอยู่เลยนี่ ไป ถ้าหนังสือเปิดตู้ให้หมดเลยนะ
บ่าวไม่ว่ามันจอดรถแล้วก็เรียกมานี่
แต่ใต้ของเขามันแต่บอกว่ามันจะเข้ามา
อยู่ในบ้านเลย
ลังคนเดียวนี่
ลังไม่ลัง
ลังเละ
ลังเละใช่ไหม
ลังที่สองไงนับจากพุทธมาลังที่สอง